It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูบิน Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับ22FUN นะคะ มากับเกมความใฝ่ฝันของมาเก๊า ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะทุกคน
Okay.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของเกมกันแล้วนะ เกมนี้ก็มีให้ซื้อฟีเจอร์นะคะ เราก็จัดไปเลยนะ ใครที่ดูช่องเราก็จะรู้นะคะว่าเราซื้อแค่เท่านี้ตลอดแทบจะทุกเกมที่มีให้ซื้อเลยนะ ซื้อหลักเท่านี้ตลอดเลยนะ อ๋อ เสียงก็ดูจะไม่ค่อยสบายนะคะ มาเริ่มกันเลย ไหลไป ทุกการไหลคูณมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่คูณ3แล้วนะคะ ลูกเต๋ามา ยังไง มาสวย คูณ4แล้วตอนนี้ มาอีกเปล่าคูณ5ไปเลย ยังไงต่อ ไป ไหลไปเรื่อยๆเลย ไหลไปเรื่อยๆเลย วายมา คูณ8แล้วว่ะ โอ้โห ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะจังหวะนี้ ไปอยู่ที่คูณ9ไปเลยรางวัลก้อนโตมาแล้ว อ๋อ ก้อนโตของเราโผล่มาแล้วนะ ไปต่อเลยค่ะ จวดไปเลย จวดไปเลย มาคูณ10แล้วจังหวะนี้ สวย มาอีก มาอีก ยังมีให้ลุ้นอยู่นะ เหลืออีกตั้ง13หมุนนะทุกคน มาขอทุนคืนหน่อยมา ทุนกับกำไรเนี่ย ขอแบบเน้นๆเลย มา โอ้ ไหลอีกไหม ไหลอีกไหม ไม่ไหลนะ โอ้ย ทุกคน เราเป็นหวัด ไปต่ออีก คูณ14แล้ว ตอนนี้คูณ14แล้ว คูณ15ไป ยังไง คูณ16โอ้โห ไหลไม่หยุดชุดไม่อยู่ โอ้ จังหวะเมื่อกี้สวยเลย มา คูณ18แล้วตอนนี้ โอ้โห รางวัลก้อนโตมาเลย ไปถึงรางวัลไหน ไปถึงรางวัล super mega โอ้ เอาจ่าหัด โอ้ย ได้ทุนคืนมาแล้ว กำไรมาพร้อม โอ้ มันหมานเลยจังหวะนี้ เฮ้อ ไป มาอีกเปล่า ไป คูณ18ไป ไหลอีกเปล่า มา คูณ19 โอ้ย สวย ยังไง คูณ20แล้ว โอ้โห ไหลไม่ไหวเลยนะ ไหลไม่ไหวรางวัลก้อนโตมา โอ้โห เกมนี้เอาจัดเลยนะ เอาจัดเลยนะ มาอีก ไหลอีกเปล่า ไม่ไหลนะ ยังไงเหลืออีก3หมุนสุดท้ายแล้ว มา นาฬิกามา ไหลไปอีก โอ้คูณ24แล้วนะทุกคน โห รางวัลก้อนโตมา รางวัล super mega มาอีกแล้ว สุดยอดเลย สุดยอดเลย มาอีก มาอีก คูณ25แล้ว หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายของเรา โอ้โห ไหลยันหมุนสุดท้ายนะคะ หมดแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะมาดูรางวัลรวมกันนะคะทุกคน เฮ้อได้เท่าไหร่วะ โอ้ คุ้มแล้วนะทุกคน มาแล้วเนี่ย เราซื้อไปเท่าไหร่ ตอนแรกเราซื้อไปเท่าไหร่ เราได้หลักหมื่นขนาดเนี้ย โอ้โห ไปต่อก็ไม่ได้แล้วนะ เราขอพอแค่นี้นะทุกคน ไปต่อเดี๋ยวเราหมดนะ สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม22FUNกันนะคะ มีเกมสนุกให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย